ครับ
สวัสดีครับผมวันพิชิต สมคิดดียิ่ง
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอราวัณครับ
อยู่ที่เอราวัณออกไปซ้อมที่เอราวัณเลย มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้างที่นั่นตอนนี้
มีพี่โซนครับแล้วก็พี่ในค่ายแล้วก็
เพื่อพี่แสนซนแล้วก็เพื่อ ในค่ายช่วยกัน
น้อง
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ๆปีนี้18ครับ
สูงเท่าไหร่
158 59
น้ำ หนักปล่อยๆตอนนี้
ปล่อยๆก็52
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับประตักทองคำเนาะ เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะ วางเกมวางแผนให้ดี
รอดูบนเวทีครับแก้เกม
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราเนาะ เราไปแก้ไขอาวุธเขาเวทีเอา
ครับ
ล่าสุดต่อยเวที
ที่ชนะ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้
แพ้คะแนน เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยชั่งไหมชั่งต่อยปะ
107
107วันนี้ต่อย100 ก็เหมือนเดิมเลย
107 ครับ
คิดว่าวันนี้มาแจ้งเกิดได้ไหม
ครับ
แล้ววันเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
ก็ลด 0.2
โอ้ยสบายๆนี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เนาะ
ครับ
เอาชนะด้วย เราไม่เกิดมากี่ไฟต์แล้ว
ครับผม 3 ไฟต์แล้ว
3 ไฟต์ติดเลย แต่วันนี้ต้องเกิดแล้วนะ
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ประมาณ4 โลกว่าๆ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
4 4 48ครับ
คนจังหวัด
ยะลา
เด็กยะลาเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจผมคนนี้ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่
ผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
แจ้งเกิดนะ
ครับครับ
ขอให้โชคดีก่อนครับ